ช่วง Sport Hero ครับตอนนี้ผมอยู่กับนักขับชื่อดังของคนไทยอีกหนึ่งคนนะครับพี่ Tor Graves นะครับสวัสดีครับ ครับ อยากให้พี่ Tor Graves พูดถึง นักกีฬาในดวงใจและก็แรงบันดาลใจที่ทำให้พี่ Tor Graves เนี่ยหันมาเป็นนักขับอาชีพได้ฮะ
ฮะก็แรงบันดาลใจนี่ก็เอ่อคือพระองค์เจ้าพีระเพราะว่าเอิ่ม เรา ไป ได้ได้สัมผัสกีฬา Motor Sports นี่เราก็เอิ่มได้ไปศึกษาประวัติท่านว่าท่านประสบความสำเร็จอะไรมาหรือว่าท่านคือ ท่านเป็นคนที่มีมีพรพรสวรรค์พรสวรรค์มากเพราะเอ่อเพราะท่านนี่ไม่ใช่เก่งเฉพาะขับรถอย่างเดียว คือท่านมีแข่งเรือใบโอ้เป็นเป็นเป็นคนที่ ที่เอิ่มมีพรสวรรค์มากเราก็ผมก็คือเขาเป็นไอดอลผมอะก็เราก็อยากจะ พยายามตามรอยพระบาทท่านนะครับ
อืมครับผมแล้วก็ทิ้งท้ายเนี่ยจะออกอากาศในวันจันทร์นี้ก็คือวันนี้เป็นวันแม่พอดีอยากให้พี่
ฮะ
Tor Graves พูดถึงแม่นิดเลยกันฮะ
อ่าก็เอ่อวันแม่ก็ขอให้เอิ่ม รักแม่เยอะๆเอ่อแต่ว่าก็น่าจะ <laughs> รักแม่เยอะๆทุกวันอะไรเงี้ยก็ เอิ่ม คือ ปีนี้ไม่ไม่ได้อยู่เมืองไทยด้วยวันแม่ บินกลับพอดีแต่ว่าถ้า ถ้าปีหน้าก็คงจะพาแม่ไปเอิ่มทานข้าวอะไรเงี้ยอ่าก็ อยากจะให้ทุกคนดูแลแม่สำหรับวันแม่แล้วกัน
ครับผมแล้วก็ให้ทิ้งท้ายนะครับพี่ Tor Graves พูดถึงเยาวชนที่อยากจะหันมาเล่นกีฬาหรือว่าเป็นนักขับเหมือนกับพี่ Tor Graves ที่ไปสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยนะครับ
ฮะก็เอิ่ม คือ เอิ่มถ้า คือเราพยายามจะเอิ่ม บอกให้ เยาวชนว่าเอ่อให้ให้พี่ๆน้องๆบอกว่าขอขอให้เลิกซิ่งกันบนถนน ถ้าอยากจะรู้ว่าเอิ่มเอิ่มเรา เอิ่มเก่งกว่าเพื่อนไหมอะไรเงี้ยเออไปลงสนามกันดีกว่า เอิ่มเพราะว่า ซิ่งบนถนนอะไรเงี้ยเอิ่มเราไปเดือดร้อนคนอื่นด้วยแล้วไม่ไม่ปลอดภัยสำหรับตัวเราหรือว่าเอิ่มผู้ใช้ถนนด้วยก็ถ้าถ้าชอบ เอิ่ม การขับรถถ้าชอบเอ่อความเร็วของรถเนี่ยขอ ให้เอิ่มไปลงสนามกันดีกว่า ฮะ
ครับผมให้พี่ Tor Graves ทิ้งท้ายนิดนึงสั้นๆแล้วกันว่าผลงานในในอนาคตจะไปแข่งที่ไหนอย่างไรบ้างครับ
อืม
แฟนๆที่บ้านจะได้ติดตามครับ
ฮะก็ปีนี้ก็เหลืออีกห้าสนามมีเอิ่มมีที่บราซิลอเมริกาญี่ปุ่น เมืองจีนแล้วก็บาห์เรนก็เหลืออีกห้าสนามก็เอิ่ม เอิ่มรู้สึกว่าปีนี้เอิ่มคงห้าสนามนี้คงคงเอิ่มเราได้มีลุ้นกันอีกนะฮะ
ครับผมอ่ะก็ต้องขอบคุณพี่ Tor Graves มากเลยครับแล้วก็ให้ประสบความสำเร็จนะครับพี่ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ